สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับตัวแรกนะครับ ก็เป็นตัวบางจากนะครับก็เป็นเรื่องคาดการณ์ผลประกอบการนะครับเราคาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสามเนี่ยจะยังมีกำไรนะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านบาทนะครับก็ถือว่าลดลง Q on Q นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองที่ผ่านมาที่มีกำไร สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท โดยจากทั้งหนึ่งนะครับธุรกิจโรงกลั่นนะครับ ค่าการกลั่นเนี่ยอ่อนตัวลงบวกกับการขาดทุนในสต็อกน้ำมันนะครับสองก็คือธุรกิจการตลาดนะครับปริมาณการขายเนี่ยชะลอตัวลงสามนะฮะธุรกิจผลิตและก็สำรวจปิโตรเลียมนะครับปริมาณขายแล้วก็ราคาเฉลี่ยเนี่ยต่ำลงนะครับแล้วก็สี่ในเรื่องของการขาดทุนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนสามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาทจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับในสกุลหนี้ที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่ก็ได้ชดเชยจาก เหตุ ขนส่งน้ำมันลาว อุบัติเหตุขนส่งน้ำมันราวหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ ในส่วนของธุรกิจโรงกลั่นนะครับแม้ว่าการเดินเครื่องโรงกลั่นนะครับจะสูงขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด พันล้านบาร์เรลต่อวันนะครับแต่ถ้าว่าได้รับปัจจัยกดดันจากหนึ่งนะฮะค่าการกลั่นที่อ่อนตัวลงโดยทางฝ่ายประมาณ ไว้ที่ แปดจุดสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเมื่อเทียบกับ สิบจุดสี่ เหรียญต่อบาร์เรลในช่วงของไตรมาสสองนะครับสองก็คือผลขาดทุนจากสต็อกน้ำมันราว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับโดยคาดว่า เทียบกับที่เคยกำไรนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับในไตรมาสสองนะเนื่องจากราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยได้ปรับตัวลงในช่วงสุดท้ายของไตรมาสนะครับลดลงถึง สิบหกจุดสอง เหรียญนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง เหรียญ ต่อบาร์เรลในเดือนกันยานะครับแล้วก็สามนะครับผลขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงนะฮะจากการอ่อนตัวของสเปรดปิโตรเลียมอีกราว ห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับในส่วนของธุรกิจการตลาดนะครับแม้ว่าค่าการตลาดเนี่ยจะยังทรงตัวใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนหน้านะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า บาทต่อลิตรนะครับแต่ทว่าปริมาณขายที่ต่ำลงนะครับจากปัจจัยเรื่องของฤดูกาลนะครับ ก็เลยส่งผลให้อ่อนตัวลงนะครับธุรกิจผลิตสำรวจปิโตรเลียมนะครับปริมาณขายในไตรมาสสามเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ สามจุดสี่ พันล้านบาร์เรลนะครับเทียบเท่าน้ำมันดิบนะครับด้าน ด้านราคาขายนะครับเฉลี่ยก็ต่ำลงนะครับตามราคาน้ำมันดิบนะเนื่องจากปริมาณสินค้าคงคลังนะครับ ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับค่าเงิน เหรียญสหรัฐแข็งค่าขึ้นแล้วก็ความกังวลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับ ผลการดำเนินงานในไตรมาสสามนะหากออกมาใกล้เคียงกับที่ประมาณการไว้นะก็จะส่งผลให้ในช่วงเก้าเดือนเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะครับด้านแนวโน้มไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับปริมาณการเดินเครื่องของโรงกลั่นเนี่ยคาดว่าจะยังสูงอยู่ที่ราวหนึ่ง ร้อยสิบนะครับ เค บี ดี นะครับด้านสเปรดปิโตรเลียมปรับตัวขึ้นนะฮะคาดว่าจะหนุนค่าการกลั่นในช่วงของไตรมาสสี่นะครับทางฝ่ายจึงยังแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานของบางจากเราให้ไว้ที่ สี่สิบสาม บาทในปี ห้าเก้า นะครับนอกจากนี้แล้วบางจากเตรียมนำธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับ ในปัจจุบันกับโอกาสลงทุนในโรงไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ทั้งโรงไฟฟ้า พลังความร้อนใต้พิภพแล้วก็พลังงานลมนะครับเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะราวในช่วงของไตรมาสสามปีหน้าด้วยนะครับ ตัว KTB นะครับก็หลังจากไตรมาสสามนะครับที่ KTB มีการตั้งสำรองสูงนะครับ สิบเอ็ดพัน ล้านบาทนะครับเพื่อรองรับ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นจากกรณีของ เอส เอส ไอ นะครับจนทำให้ผลประกอบการเนี่ยลดลงมากนะครับโดย KTB ได้ตั้งสำรองประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ที่ปล่อยให้กับกลุ่ม เอส เอส ไอ นะครับโดยแบ่งเป็นการตั้งสำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เอส เอส ไอ ยู เค นะครับแล้วก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอส ไอ ในประเทศไทยนะฮะก็ทำให้ความคาดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งสำรองเพิ่มอีกนะครับแต่ KTB จะไม่ไม่มีการตัดหนี้ศูนย์ในส่วนของ เอ็น พี แอล ของ เอส เอส ไอ ยู เค นะครับเช่นเดียวกับตัว เอส ซี บี แล้วก็ Tisco นะครับถึงแม้จะคาดว่า KTB ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งสำรองเพิ่มในกรณี เอส เอส ไอ นะครับแต่ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยในไตรมาสสามเนี่ยสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล เนี่ยลดลงเหนือ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสสองแล้วก็ เอ็น พี แอล ของ KTB ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากสินเชื่อรายย่อยแล้วก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี และก็ทางฝ่ายคาดว่า KTB อาจจะต้องเพิ่มระดับสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ขึ้นให้ทัดเทียมกับกลุ่มธนาคารที่ในไตรมาสสามเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้คาดว่ามีความเป็นไปได้ที่ในไตรมาสสี่ KTB อาจจะยังมีการตั้งสำรองสูงอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่สูงเท่ากับไตรมาสสามก็ตามนะครับ แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่ไตรมาสสี่ KTB เนี่ยจะยังคงมีการตั้งสำรองที่สูงอยู่และปกติไตรมาสสี่ก็จะเป็นไตรมาสที่กลุ่มธนาคารมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามการตั้งสำรองคาดว่าจะไม่ได้สูงเหมือนกับไตรมาสสามนะครับก็จะทำให้ผลประกอบการในไตรมาสสี่ของ KTB เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากไตรมาสสามค่อนข้างแน่นอนแล้วก็ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปีห้าแปดของ KTB ไว้เหมือนเดิมที่ สามสิบพัน ล้านบาทหรือลดลง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในปีห้าแปดนะฮะที่เศรษฐกิจค่อนข้างชะลอตัวแล้วก็ความเสี่ยงที่ เอ็น พี แอล จะสูงขึ้น มีสูงนะครับทำให้ KTB มีการปรับมาตรฐานในการปล่อยสินเชื่อให้รัดกุมมากขึ้นก็ส่งผลต่ออัตราการอนุมัตินะฮะสินเชื่อให้ต่ำลงและทำให้สินเชื่อเติบโตไม่สูงมากนักนะครับโดยณสิ้นไตรมาสสามนะสินเชื่อเพิ่มขึ้นแค่เพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ยังคาดว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐที่จะออกมามากขึ้นในปีหน้าซึ่ง KTB เป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นหน่วยงานรัฐนะฮะอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันที่ สิบแปด บาทนะครับ ราคาปัจจุบันกับราคาพื้นฐานที่ สิบแปด บาทส่วนต่างเนี่ยไม่มากนะครับเราจึงยังคงแนะนำถือตัว KTB นะครับ ในส่วนของ Market News นะครับตัวแรกก็คือตัว DCC นะครับประกาศกำไรในไตรมาสสามออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับรายได้เนี่ยลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดว่าเป็นผลมาจาก demand ในประเทศยังชะลอตัวแต่ Margin ดีขึ้นจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามต้นทุนพลังงานที่ลดลง ตามแนวโน้มราคาน้ำมันนะฮะแม้ถ้าว่า ทางบริษัทสามารถบริหารค่าใช้จ่าย การขายและบริหารได้ดีมีสัดส่วน รายจ่ายขาย และบริหารทรงตัวนะครับกำไรในไตรมาสสามเนี่ยเติบโตได้เล็กน้อยนะครับภาพรวม กำไรไตรมาสสามออกมาต่ำกว่าทางฝ่าย แล้วก็ตลาดคาดเอาไว้นะครับ demand ปีนี้ยังแย่ลดลง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ราคาขายยังคงทรงตัวปรับขึ้นได้ยากนะครับรายได้ปีนี้ลดลงคาดว่าปีนี้กำไรจะเติบโตได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากผลดีของ margin นะครับในขณะที่แนวโน้มอุตสาหกรรมเกษตรยังไม่ฟื้นตัวทางฝ่ายก็คาดหมายกำไรปีหน้าจะเติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยหวังว่า margin จะดีขึ้นเล็กน้อยท่ามกลางนะความหวังรายได้เติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ความไม่แน่นอนของประมาณการปีหน้ายังอยู่ยังอยู่นะครับเพราะทางฝ่ายกำลังรอการประกาศเป้าธุรกิจในปีหน้านะครับราคาหุ้นยังซื้อขาย พี อี ที่แพง สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่านะครับของกำไรในปีหน้านะครับโดย yield ปีหน้าที่หวังไว้ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ยังมีความเสี่ยงในการบรรลุประมาณการอัตราการเติบโตในปี ห้าเก้า นะครับเรายังคงคำแนะนำขายตัว DCC เราให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับตัว DELTA นะครับประกาศกำไรไตรมาสสามออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทหรือลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่หากพิจารณากำไรจากการดำเนินงานปกติพบว่าต่ำกว่าคาดจาก margin ที่น้อยกว่าคาดนะฮะแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะครับสำหรับยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year และ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นับมาอยู่ที่ สิบ เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาทนะจากผลของเงินบาทที่อ่อนค่าลง สิบเปอร์เซ็นต์ year on year และ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่หากคิดเป็นสกุลดอลลาร์พบว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ Q on Q สัดส่วนสินค้าในกลุ่ม Margin ต่ำนะครับที่มากทำให้ Margin ลดลงเหลือ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะฮะจากการดำเนินงานปกติที่ต่ำกว่าคาดทำให้ทางฝ่ายอาจต้องปรับลดผลการดำเนินงานในปี ห้าแปด และ ห้าเก้า ลงจากเดิมนะครับยังคงคำแนะนำถือนะครับโดยอยู่ระหว่างปรับราคาพื้นฐานใหม่นะครับ ตัว Precious Shipping นะครับ ก็ประกาศขาดทุนในไตรมาสสามนะครับเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ขาดทุนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาทนะครับจากค่าระวางเรือที่ยังลดลง year on year นะครับโดยค่าระวางเรือต่อวันต่อลำเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับลดลง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ต้นทุนเดินเรือต่อวันต่อลำเนี่ยปรับลดลง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สี่พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับจำนวนเรือเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบสาม ลำเป็น สี่สิบห้า ลำนะครับประกอบกับเงินบาท ที่อ่อนค่าลงนะครับจึงทำให้รายได้จากการดำเนินงานเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากวันเดินเรือที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้นทุนเดินเรือเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไม่สูงเนื่องจากได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลดลงนะครับ แนวโน้มในไตรมาสสี่นะฮะคาดจะขาดทุนต่อเนื่องนะครับตามฤดูกาลที่อ่อนลงเมื่อเทียบกับไตรมาสสาม อีกทั้งดัชนีค่าระวางเรือก็ได้อ่อนตัวลงมาตั้งแต่ต้นเดือนกันยานะครับทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับประมาณการขาดทุนเพิ่มรวมถึงพิจารณาคำแนะนำนะครับในตัวของ Precious Shipping นะครับก็จบนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ